เออเอาดิชนะบ้าง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JiwJeed Channel นะคะ คลิปนี้ก็มาเจอกับเลอีกแล้วในเกม Free Fire เดี๋ยวเรามาเล่นหมาป่าเดียวดายกัน อุ๊ย รู้ด้วยว่าเราอยู่ตรงนี้ มาดิ มาดิ ชเวบ เอ้ย <laughs> ย่อยยับไปจ้า มารอบที่สอง มา อุ้ย จะมาต่อยเหรอ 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 อุ๊ย คืออะไรอ่ะ ไม่ยุติธรรมเลย เราอ่อนหรือเขากากอะทุก เอ้ย เรากากหรือเขาอ่อนนะเอ้ย เขาเก่งหรือเราอ่อน จืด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 เขาก็ผ่านผ้าเหมือนกัน จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ เอาแล้วไง อุ้ย เออเอาดิชนะบ้าง มาสิครับ มาสิครับ ตื่นเต้นนะทุกคน อืม โอ้ยิงแม่นมาก ยิงแม่นสุดๆอ่ะ เราต้องหัดยิงหัวบ้างแล้วแหละ เฮ้ย ทุกคน เราย่อยยับมาหลายเกมแล้วนะหมาป่าเดียวดายอะ เฮ้ย ทุกคนเราแพ้อีกแล้วอะ โอเคค่ะ เราเจอกันใหม่ อี พี หน้าหมาป่าเดียวดายจ้า